สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เช้านี้ก็อยู่ที่กกอก บรรยากาศกกอกนะคะ หลังจากใส่บาตรเสร็จนะคะ เช้านี้ก็เราก็มาอยู่นะคะที่หน้าบ้านยายอุ่นนะคะยายอุ่นเอิ้นเอิ้นว่าแม่เอแม่เอทำอะไร <laughs> ปกติก็เขาชาวบ้านก็จะเรียกแม่เอแม่เอนะคะ ไม่ได้ย่าอาชีนะคะ
เออ ไม่ได้ว่ายาสินะ
ค่ะก็ป้าแตนก็เอิ้นคอยกับป้าเอคือกับน้ำมนต์โอมเขาก็เอิ้นคอยป้าเอป้าเอ
เอาเอาไปต้นลุงเด้อมันก็ได้เลย
เอามีอะไรฝากลุงพล
ไม่ได้ ไม่ได้สรุปฝากได้ไปสอง
มะขามบ่
เออสองมาขามถุงนี้นะ
มะขามฝากลุงพล
เออเอาส้มเกะเนี่ยนะเฮ้ยอืม
อืม อืมนะคะ เอฟ ซี มะขามแบบบ้าตุนมันไปแล้วมันเอ็นเลอมันจังคืออันนี้มันสะเล่าบ่ยาย
มันเตะมันฉลาเอาเฮ้ย
โอ
มันไม่ได้ให้ไป้ตัดเอา
ไม่ได้หันตัดคือบ่เอ๋มันเอาเกลียวเกาะ
เออเออ
อันนี้นะของ
เออ
ยายอุ่นฝากลุงพลนะคะ
มันไม่ได้อัดฟ้าเนาะเฮ้ยจังละเอาไปเลย
อืมอ่ะอันนี้ละยายเอ้ยอันนี้ละ
เอออันนี้เลยว่าเรา
ไปให้เรา
เกะอันว่าเราเอาอันเลือกเอาอันเป็นฟักเลยเอาห้อยขายนี่
บ่
เออห้าสิบบาทก็ขาย
โอ้มันสะเล่าเอามันไม่ได้เอาเกลียวขึ้นไปเกาะไปตัดตัดเอาคือบ่เอ็นบ่เอ็นนั่นเอาเกลียวขึ้นไปเกาะขึ้นไปเกาะแล้วก็
อืม เออ มันไม่ได้อันนั้นนะมีเกะกาบอันนี้นะเออ
มันแตะยายมันก็ได้อันนั้นหั่นละมันได้แกะหั่นละ
ไม่ได้เกะเลยเฮ้ยได้อยู่ถุงนึงในตือฮะ
บ่
ของโชว์เมื่อคืนนี้
โอ้หอมเด้
หอมผลึกหอม
หอมข้าวกับมะขามมองข้าว
อืมข้าวเขาเป็นหอมเนาะ
ข้าวหอมเลยได้ข้าวคอยนะยาย
เออเขาบางอีเขาไปซื้อใหม่ยังไม่รู้ว่าเราไปอีนะเขาแม่อาชีพนะ
บ่
เออกันจะได้เขาปลูกน้ำ
อืม
ยกฟ้าซื้อ
เขาไปซื้อข้าวปูวันศูนย์มันน่านกเขาเนาะหอมหอม
เออของกันโล
แล้วก็ข้าวก็ได้หลายพร้อม
แล้วก็อีด้านนึงก็เข้ากันนะเข่งเขาเขาบิดเป็นตะกินเลยกันแล้วได้ขายซื้อกินอ่ะ
อ้าว อ้าวข้าวแข็งอันนี้นะอ่อนอ่อนนี่
เออ อ่อนแล้วเขาสุผัด
ก็เอาไปจำปาดงก็อ่อน
เขาสุผัดอันนั้น
อืม
ได้จะส่งได้ด้วย
วันนี้ก็กระเราไปอยู่กระสอบหนึง
สี่ถุงข้าวผัดอ่อนทันแล้วละวะดิ
เอออ่อน อืมมันว่าเอาไป
เออ ข้าวสุผัดอันมันซื้อไหมเหรอ
อืม
ซื้อข้าวกของนะเหรอของป่าเขาเป็นข้าวแข็งด้วย
อืม
พอไม่เจ็บสบายพระถึงจะพอบอกบ่อยเฮ้ยศูนย์น้อยแล้วเลยนะฮะศูนย์ง่ายกันเนาะ
มา
อืม
เออไม่ได้แล้วผู้สูญง่ายมันยังอ๋อ
เนี่ย จักมือเขาอีละไปงั้น
อืม
คือจะโกโคสิบเป็ดนั่นแล้ว
ว่า
อืม
อันนี้ก็ขอพอสกขอธรรมดาบ่
ก็ขอบอกธรรมดา
เดี๋ยวมองแล้วข้าวนั่นนี่นะข้าวนั่น
ก็เอาแล้วนี่
มองข้าวมันกินข้าวมาอืมแก่ไปน้องเอามามามากินข้าวน้ำเดียว
มองหลายปัญญาจิต ยาจิตของ
มองข้าวก็จะอุ่นไอ้อุ่นมองข้าว
น้องเขามาขาม เขา
มองเข้าก็มะขาม
กินเข้าไปก็โคกเออเออเออ มันพยงไปกินยา หาเสืออยู่ยังเบ็ดมัน
ห้าเสือ
อืม
กินยาข้าวโพดมันจัง
เอออยากเขาพอกเนาะมัน จะได้ฟื้นขึ้นมานะ
บอก อ่า
อืม
จะตีแล้ว เรื่องพี่ยับหนึ่งข้าวโพด
มันก็ โอ้ย ก็มาหลง
อืม
เขาพอกหุ่นแห้งเด้หุ่นจนสูงขี้เยอะหมดไงวะ
อืมบอก
เขาพอกจะหุ่นแห้งได้ป่ะ
เออ
ก่อนเพิ่งมีหูจักมาคืนมาเหรอ
อืม
ว่าจะมือซื่อๆว่าจะพูดซื่อ
อืม
ๆไม่อยากจะมาไปให้ไม่ปิด
เออ ไปไม่เป็นแล้วอ๋อเขาว่าข้างอะไรอืมอะไรเนี่ยเขาว่า
อืม
ไปไม่เป็นแล้ว
จนไปไม่ปิดโอนบ่แข็งหานี่กะ ยางปากก็ล้มประเดะลงแล้วก็ยกไม่ได้เลยอ่ะ
อืม เออ
อืมกระดาวกระดาวอยู่ล่ะ
เนี่ยเจ้าว่ากันเป็นน้ำกันกินยาสูบบ่หรือว่าไปละเนาะตอนนั้นนะ
เอออืม ก็ถ้าไปตูดเห็น อยู่อันลงหลวงเขาแล้ว ก็เว้าอยู่สงสัยข้อพอกคืนว่ะ เคยเป็นอยู่บ่เคยเป็นยายเคยเป็นแต่อายุสี่สิบ
อืม
ปีว่ะ
อืม
เป็นแล้วก็ว่าหมดเชื้อแล้วก็ยาเลยอันหมอไม่เคยกิน อีว่ะ ไอ้สาวปี
อืม
ไม่ได้กินเนาะ
สามปีหมอว่ามันเบิดเสือแล้วไม่เฮากินบ่
อืมจนได้สาวปี
เอออันไม่ได้กินยานั่นเนาะ
เออ อืม
แล้วมันละคืนบัดนี้
มันละคืน เห็นมีอากาศนี่เลยเข้ามาอยู่ป่าครับ อากาศมันก็ไม่แห้งเนาะมีรุนแรงก็เยอะ
อืม
เขาก็ว่าคัดธรรมดา
อืม
อืม
มะขามม่งข้าวนะคะ เอฟ ซี ม่งข้าวเหมือนนี้นะแบบนี้แซ่บแซ่บ อีสานบ้านเฮา
ไม่ได้ผัด
กินข้าวม่งมะขาม
ไม่ได้อ่า ไม่หน่อยบังครับ ไม่หน่อยก็เอาแล้ว
เป็น เรื่องหนังออกมาเคยหยาค่ะ
น้ำไม่แบบ
อืม
ไปให้แม่ไป
เพราะว่าเอาหนังมันเรื่องเคยหยาค่ะมาวางค่ะ
อืม
เห็นมันยังเห็นมันยังออกมาให้หยา
ว่าจะไปแล้วมันมือคนเสียยกมา อย่างหาว่า
มันยางออกมาเฮินบ่เฮินยาน ยางได้แล้วนะมะไปเอ็ดละ
อืม สร้างเป็นนะเฮ้ย
แช่ดีแล้วก็ทื่อแล้วก็
อัน
ดีล่ะ
เป็นอันนั้นก็เนาะเป็นพืชวะเป็นไข่นะ
อืม
เป็นไข่ที่
อืม
โขงก็โยกินผู้เจ้า
อืม
จากกินลูกกินผัวกินผู้เจ้า
อืม
ลงไปกินข้าวสุดท้ายมันมาเลย
มันเข้ากับผม
อ้าวคนหนูตัวน้องกินเราไปกินกินเขา กินละ
คือคือหนูคือ
ซื้อมาบางเล่นกันละ อืม ถูกเจ้าหงว่าแบบ แกงไม่แกง
อืม
ว่าแต่ซุปเท้าก็ไม่ชอบซุปแบบ กินเฉยๆกันเนาะ
อืม
แกงก็บอกกินก็ไม่ไปตัดหวาน กินของแห้งน่ะเออไม่ใช่ก็โย เออเขากินเป็นอันนั้นแหละ ไม่ใช่
อืม ให้กินของอันนั้นพระท่ายบ่ยาย
อืม เอากินผัก
ถ่ายแล้วยาไปไม่ทันเนาะ
อืมแล้วใครแน่อยู่เนี่ย
บ่
มันคือว่างนั้น
อืม
โอ้ยวางนั้นกันถ่ายชุกกับเป็นสี่เถอะ
บ่
อืมถาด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 ลงหัว
อืม
มันบอกมันออกไปปดนะมะ
มันสลุละมา
เออ เบิ่ง
มันสลุของอันนั้นออกไป
ชาหมูอิตาลี
จากแม่อาชีละเอ็ดเพลป่นแจ้วป่านั่นละมา อ่ะอิ่มแล้วมองมะขามแล้วอิ่มแล้วเนี่ย กินข้าวก็มองมะขามแล้วอิ่มแล้ว
ว่าเขากินไม่ได้ข้าวจังหวะ
เจ้าน่ะบ่
เบ็ดไปร้านเออ
ป่นปลาดุกซื้อปลาดุกมาแล้วป่นปลาดุก
บางอัน บัดประจมอัน ป่านิ่นเขาเข้ากันกินกันจนชะแมงเขาอยู่ จนเขาอยู่หะแล้วกันว่าที่เอาไปเบ้นกันกินไม่ได้นี่
อืม
ช้างเอ็กกันเนาะ
อืม
แล้วมันข่าวไอ้เปียกเวลากันเนาะ ก็เลยไม่อยาก
อืม
เบื่อป่าเขาอยู่นะ
อืม
เป็นอันแห้งก็ไม่กินนะ
เออ ตอนปลาตอยมาละ
มองเลยบอก
อืม โอ้ปลาตอยมาอันนั้นมาละเพิ่นเอ้เผื่อเราจะได้เผื่อปลาในจิ๋วนะจะได้มาอึบ่
หืม
ว่าในจิ๋วแล้วเราจะได้มาอึบ่เราจะได้เผื่อเลย
จักแล้ว
มาอื้อโซดมาอื้อโซดเบิดเบิดแล้วว่ามาฟักมาฟักก็หมด
เฮ้ยเขาบังมามาเอาเมื่อนี้ เขาเอา
บ่
มีคู่นะคะ เอ็ดปฏิบัติธรรมเลย
อืม
เขาจะเอามือ
เรียมหาเอ้ยเบนเหรอมาเด้อ ขึ้นไปเผลอนะขึ้นไปเผลอ
อ่ามาแล้วยายพุ่น อันเมื่อคืนเราคือให้อากอากเยผู้จะไปดิ้นบ่
จักแล้วทีคือ
เอาเยี่ยมเลยยายพูดทางหลัง <laughs> โอ้โหโหโหมาทางคุณ
เฮ้มาทางพี่โบ โอ้เอ็ดเอ็ดอันนาโอ้เอ็ดละกา
พูนพูนพูน
โอ้เอ็ดอันนา
จะเอ บีเอ็ม
เพื่อพระเอ็ดอันนาโว้
บีเอ็ม จะเอ
ทั้งรถกระลมเด้อ
กลางคืนก็เร็วจะไปดิ้นบ่
ให้ไอ้พวก
บ่เอ็ม
เจงนั่น
จะไปดิ้น บ่
เฮ้อ
ตื่นมาอยากไปอยากไปบ่
มึงก็โหก็
อยากไปพ่ออยากไปพ่ออยู่บ่
พอถ้าไปแล้วบอกพอเถอะบ่
พ่อไปซื้อขาวมาแล้ว
มึงหูก็หกแค่
พ่อไปซื้อมะขามแล้วบ่เอากินอะไรน่ะเอาเอาเอาไปแล้วเอาไปแล้วโอ้โห
โอ๊ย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 
พูดพูด
ฮะ
มันไหวคือคนนี้
รถรถมารถมา
เฮาพี่เฮาพี่
เดี๋ยวไปเช็คก่อน
เฮามาพี่
มาเช็คก่อน
อืม
เฮาพี่
เอารถมาเช็คก่อน มาเอาผ้า
เข้ามา
โอ้โห ผมยุ่งมาเลยค่ะร้อน
<laughs>
คนเฒ่ายาย
ตอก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 
มีดกันถ้าเอาไปที่เรือบดจริงค่ะไม่ได้เห็นเพราะอัน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อย่าเอามาตัดฟันมาอันนี้